สวัสดีครับ ช่วงหลายปีมานี้ฮะพี่น้อง ผลกระทบจาก โพลาร์ วอร์เท็กซ์ เนี่ยที่ไม่สมดุลหรืออ่อนแรงนะฮะเกิดถี่ขึ้นและรุนแรงขึ้นนะฮะซึ่งสิ่งนี้เริ่มเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2557 แล้วเป็นต้นมานะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็คือกระแส โพลาร์ วอร์เท็กซ์ หรือเรียกง่ายๆว่าลม jet stream นะฮะมีภาวะไม่สมดุลแตกเป็นหลายสายทำให้อุณหภูมิหนาวเย็นของอาร์กติก หรือของขั้วโลกเนี่ยหลุดลอดออกมาซึ่ง เดี๋ยว เรามาดูกันนะครับว่าหลุดลอดกันมาอย่างไร มาดูความรุนแรงของปรากฏการณ์นี้ก่อนครับจากภาพเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาจากข่าวต่างประเทศนี่คือสภาพอากาศหนาวอันทารุณนะฮะและพายุฤดูหนาวในสหรัฐอเมริกา ซึ่งส่งผลกระทบชีวิตชาวอเมริกันแล้วอย่างน้อย150ล้านคน มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย20รายนะครับสภาพอากาศดังกล่าวนะฮะทำให้ศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด -19 เนี่ยหลายแห่งต้องปิดทำการลงและการขนส่งวัคซีนถึงกับชะงักงันเลยนะฮะที่รัฐเท็กซัส ซึ่งเป็นพื้นที่ทางภาคใต้ฮะปกติแล้วรัฐเท็กซัสเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่มีอากาศอบอุ่นฮะแต่ตอนนี้การกลับเปลี่ยนไปฮะมีหิมะปกคลุมหนาไปทั่วไฟฟ้าดับไปนานในหลายเมือง ส่วนสำนักงานงานบริการสภาพอากาศแห่งชาตินะครับหรือ NWS ของสหรัฐอเมริกานะครับ เขาแจ้งว่าพายุฤดูหนาวช่วงเวลานี้เป็นครั้งร้ายแรงเป็นประวัติการณ์นะหิมะปกคลุม ครอบคลุมพื้นที่กว่า73%ในสหรัฐอเมริกาผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ก็อยู่ที่รัฐเทนเนสซี รัฐเท็กซัสรัฐเคนตักกี้ฮะแล้วก็ทางรัฐลุยเซียนาฮะและ ในที่นี้ก็เป็นพายุฤดูหนาวที่กินเวลายาวนานนะพร้อมหิมะตกหนักและสภาพอากาศเย็นจัดนะครับทำให้หลายพื้นที่ประสบปัญหาขาดแคลนพลังงานและเผชิญอุปสรรคด้านการเดินทางนะตั้งแต่ตอนใต้ของรัฐเท็กซัสเลยฮะจนถึงทางตอนเหนือของรัฐหลักๆนะครับ ด้าน USA Today นะ รายงานว่าประชาชนเนี่ยกว่า50ล้านคนฮะจะต้องเผชิญอุณหภูมิที่ต่ำกว่า0องศาเซลเซียสในช่วงหลายวันไปจนถึงสุดสัปดาห์ฮะและคาดว่าพายุฤดูหนาวครั้งนี้จะทำลายสถิติอุณหภูมิรายวันต่ำที่สุดรวม หลายๆร้อยวันเลยนะครับเขาว่าอย่างนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนฮะแจ้งไปยังผู้ว่าการรัฐ แห่งต่างๆที่ประสบภัยร้ายแรงว่ารัฐบาลกลางนั้นยินดีจะส่งความช่วยเหลือฉุกเฉินไปทันทีหากได้รับการร้องขอมาฮะ และภาพที่พี่น้องเห็นอยู่นะฮะก็คือที่ประสบความหนาวเย็นที่สุดนะฮะก็ซึ่งเป็นรัฐที่อบอุ่นที่สุดก็คือรัฐเท็กซัสฮะนั่นคือเมืองดัลลัสนะฮะภาพหลังจากท่อประปาแตกนะในอพาร์ตเมนต์ฮะ อุณหภูมิ -2 องศาของเช้า สัปดาห์วันอังคารสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยฮะไฟฟ้าดับฮะเครื่องทำความร้อนไม่ทำงานกลายสภาพเป็นน้ำแข็งอย่างที่เห็นนะหลังจากพายุฤดูหนาวคลื่นไอเย็นน้ำแข็งนะ เข้าปกคลุมตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยฮะ กลุ่มคนไร้บ้านและบ้านที่ไฟฟ้าไม่เพียงพอจากไฟฟ้าดับความหนาวทำให้น้ำแข็งเกาะกังหันลมไม่หมุนนะและผลิตไฟแบบ อื่นได้น้อยลงทำให้ไฟไม่เพียงพอสภาพไฟดับนั้นกระทบถึงผู้คนถึง 4.4 ล้านคนน้ำก็ไม่ไหลน้ำประปาจนกระทบถึง 12 ล้านคนหลายคนต้องหาถังมาลองน้ำแจกกันนะฮะ ทางการ กำลังหาเครื่องปั่นไฟนะฮะผ้าห่มอาหารไปให้ช่วยเหลือและนี่คือนะฮะ สภาพที่กำลังเผชิญอยู่นี่เองของสหรัฐอเมริกาครับพี่น้อง สำหรับสาเหตุของอากาศหนาวเย็นผิดปกติในปีนี้ฮะมาจากมวลอากาศอาร์กติกนะฮะอันนี้ข่าวเขาบอกว่าที่เคลื่อนลงมาทำให้อุณหภูมิหลายรัฐนั้นลดต่ำลงเป็นสถิติฮะเช่นเมืองลินคอล์นฮะ ติดลบถึงลบ35องศาเซลเซียสและก็เมืองดัลลัสฟอร์ตเวิร์ธ และเมืองฟอร์ตเวิร์ธนะฮะติดลบ17องศาเซลเซียสฮะทั้งหมดเนี่ยเป็นไป ปรากฏการณ์อื่นไม่ได้นะพี่น้องนอกจากที่ผมจะบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ โพลาร์ วอร์เท็กซ์ อ่อนแรงนั่นเอง โพลาร์ วอร์เท็กซ์ หรือลมวนขั้วโลกเนี่ยหรือลม jet stream นะก็ปกติแล้วเนี่ยฮะเขาก็จะหมุนเป็นระยะ เป็นพื้นที่จำกัดฮะเป็นกระแสลมที่มีความรุนแรงมากฮะหมุนเร็วหมุนทวนเข็มนาฬิกานะฮะวนรอบเหนืออาร์กติกหรือพื้นที่ขั้วโลกเหนือนะฮะราวๆ50กิโลเมตรฮะปกติก็หมุนเป็นวงกลมฮะวงรีอย่างที่พี่น้องเห็นในภาพนะครับ แล้วก็เขามีบทบาทอย่างไรล่ะก็มีหน้าที่ในการเก็บรักษาลมเย็นไว้ที่ภูมิภาคอาร์กติกนะฮะและไม่ให้ความร้อนจากภายนอกเนี่ยกั้นระหว่างภายนอกกับภายในไม่ให้ความร้อนจากภายนอกเข้ามาฮะ เปรียบง่ายๆมันก็คือตู้เย็นหรือเครื่องปรับอากาศโลกนั่นแหละครับพี่น้องกระแสลมนี้ไม่ใช่พายุแต่อย่างไรฮะเป็นเสมือนอาณาเขตนะฮะมันกั้นระหว่างอากาศเย็นเยือกแข็งของอาร์กติกนะฮะขั้วโลกกับอากาศอุ่นรอบๆนะฮะที่มีละติจูดกลางไม่ให้เล็ดลอดไปหากันนั่นเอง นี่คือสภาพปกติของ โพลาร์ วอร์เท็กซ์ ฮะที่เป็นอย่างนี้มาชั่วนาตาปีชั่วลูกชั่วหลานนะผ่านมานะฮะแต่หากว่าในปัจจุบันนั้นนะ มีอะไรทำให้สมดุลของระบบกระแสลมนี้เปลี่ยนแปลงไปครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นการลดความแข็งแกร่งของกระแสลมนะพัดอ่อนลงฮะพออ่อนลงนะทิศทางลมก็เริ่มเปลี่ยนนะเริ่มย้วยฮะเริ่มแก่ลงตามภาพนะฮะหรือทำให้กระแสลมแตก เป็นรูรั่วหลายสายนะ แล้วพอแตกเป็นรูรั่วแล้วไงครับอากาศอุ่นก็เข้าไปได้นะฮะก็เหมือนตู้เย็นนะฮะโดนเจาะนะฮะเข้าไปทำให้อุณหภูมิของภูมิภาคอาร์กติกสูงขึ้นฮะ ในขณะที่อะไรครับพี่น้องขณะที่อากาศเย็นก็ไหลออกมาฮะที่มันเย็นจัดๆทำให้พื้นที่อื่นๆของโลกได้รับอิทธิพลจาก โพลาร์ วอร์เท็กซ์ ที่แปรปรวนนะฮะก็คือก็มีอุณหภูมิลดต่ำลงก็อย่างเห็นสภาพในคลิปตอนต้นนะครับมันเป็นแบบนั้น นักวิทยาศาสตร์แล้วนะครับพี่น้องตั้งข้อสังเกตเชื่อมโยงระหว่างวิกฤตโลกร้อนกับ โพลาร์ วอร์เท็กซ์ ว่า ต่อจากนี้ไปเนี่ยอาร์กติกหรือขั้วโลกเนี่ยที่อุ่นขึ้นจะยิ่งทำให้เกิดสภาพภูมิอากาศแปรปรวนรุนแรงมากขึ้น เช่นฤดูหนาวสั้นลงพายุถี่ขึ้นพายุในเขตร้อนเนี่ยครับถี่ขึ้นและทวีความรุนแรงขึ้น น้ำแข็งละลายมากขึ้นเมื่อกลายเป็นน้ำนะน้ำแข็งนะน้ำทะเลก็จะเป็นสีเข้มก็จะดูดความร้อนจากแสงอาทิตย์มากขึ้นแทนที่จะสะท้อนกลับเหมือนตอนเป็นแผ่นน้ำแข็งนะ ภัยพิบัติก็จะยิ่งรุนแรงขึ้นตามมาไม่วายเว้นนะไม่เว้นวายนะครับพี่น้องง่ายๆนี่ก็คือส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์โลกร้อนนะ ที่มาจากไหนเป็นไปไม่ได้นอกจากฝีมือมนุษย์นั่นเองครับ สวัสดีครับ